I am rich, I am free. Money flows like the sea. Wealth is mine, it's my fate. Every day I create. I am gold, I am bright, shining through.
ค่ะในการทำก้านของเชอรี่ค่ะ ปกตินะคะ สมมติไม่มีสมมติว่าไม่มีใบส้มม่วงนะคะ ก็สามารถใช้ใบมะม่วงได้เหมือนกันค่ะ เราจะทำการตัดใบเอาเอาก้านของมันออกนะคะเอาเอาก้านมันอย่างเดียวนะคะ ตัดได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดให้ตัดให้เยอะๆเลยนะคะ ตัดให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเสียบลูกชุบก้านเป็นก้านเชอรี่กันจ้า
Day and night, cash in hand, dreams in sight. Everything just feels right. I am wealth, I am strong.
ถ้าเป็นก้านมะม่วงก็จะสวยกว่านี้ค่ะ แต่ว่าพอดีวันนี้ที่แถวบ้านก้านมะม่วงมันเป็นสีเหมือนขึ้นราเป็นใบมะม่วงมันต้นมันขึ้นราค่ะ ก็เลยไม่ได้เอามามันไม่ค่อยสวย รู้สึกว่าใบส้มม่วงมันสวยกว่าไม่มีรา ก็เลยเอาอันนี้มาแทน ใบส้มม่วงเป็นใบที่ว่าเขาเอาไว้ต้มกับต้มไก่ต้มกระดูกต้มเนื้ออะไรอะค่ะพี่มันมีรสชาติเปรี้ยวๆสามารถทานได้นะคะ ใบของมันแม่จะตัดใบตั้งไว้ให้เรียบร้อย ทำก้านมันให้เสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะเอาไปเสียบที่ลูกนะคะ
With abundance I belong. I am
ถ้าเอาส่วนยอดของของใบมาทำมันจะไม่ค่อยสวย เพราะว่ามันมันจะนิ่มแล้วก็มันจะดูอ่อนสีมันไม่สวยค่ะ จากนั้นเราก็เอาลูกลูกชุบที่ว่าทำเชอรี่ค่ะ จิ้ม จิ้มเข้าไปเลยค่ะก้าน โอเคดูเห็นไหมคะทุกคน นี่ค่ะเชอรี่ เชอรี่จ้าคล้ายของจริงมากเลย ที่สวยๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกชุบตัวที่เราใส่ใบอะค่ะ จะดูดีกว่ากว่าอันไหนๆนะ
rich, I'm on fire. All I want, I acquire. Bills are paid, I am clear. Fortune coming, I don't fear. I attract what I need. Every wish.
จากนั้นเรามาต่อกันด้วยใบส้มนะคะ เราจะตัดหาทำใบของส้มค่ะ จะใช้เป็นใบนี้นะคะ เดี๋ยวแม่จะตัดใบเอาไว้ประมาณนี้ให้เรียบร้อยหลายๆใบเลยนะคะ แล้วค่อยมาเสียบส้มกันทีเดียวเลย นี่คือลูกส้ม
Tight I heed, I am open and receiving every dollar I'm
ใบใหญ่แบบนี้ อันนี้จะใหญ่หน่อย ถ้าเราอยากให้ใบมันเล็กลงก็ตัดออกนะคะ ตัดแบบนี้ค่ะ อยากให้ใบมันดูเล็กลงก็ตัดนิดนึงค่ะ
Believing wealth fills up every space, always steady in the race. I am wealth, I am strong, with abundance I belong. I am rich, I'm on fire, all I want, I acquire.
มาใส่ใบให้กับส้มกันค่ะ นี่ค่ะอ่ะ เห็นไหมคะทุกคน ใบส้ม
Bills are paid, I am clear. Fortune coming, I don't fear. I attract what I need. Every wish tight I heed. I am open and receiving every dollar I'm believing. Wealth fills up every space, always steady in the race. I am wealth, I am strong, with abundance I belong. I am rich, I'm on fire, all I want, I acquire. I am wealth, I am strong, with abundance I belong. I am rich, I'm on fire, all I want, I acquire. I am wealth, I am strong, with abundance I belong. I am rich, I'm on fire, all I want, I acquire. Bills are paid, I am clear. Fortune coming, I don't fear. I attract what I need. Every wish tight I heed. I am open and receiving every dollar I'm believing. Wealth fills up every space, always steady in the race. I am wealth, I am strong, with abundance I belong. I am rich, I'm on fire, all I want, I acquire.